เรา คือเราไล่ว่า แอมเนี่ยเพื่อจะหาความเชื่อมโยงอีกส่วนหนึ่งให้ได้นะเพื่อเพิ่มน้ำหนักในสำนวนก็คือ แอมเนี่ยซื้อยาซื้อไซยาไนด์ยังไงหรือได้ยังไงเอางี้ เรากำลังหาว่าไอไซยาไนด์ไปอยู่ในมือแอมได้ยังไงนะฮะแต่ความเชื่อมโยงอื่นเรามีแล้วนะครับจนกระทั่งเราพบได้ว่า1 ใน 8 ขวดนะครับ แอมเป็นคนสั่งซื้อเอง นะแล้วทันทีที่ไซยาไนด์1 ขวดอยู่ในมือแอม ก็ตายทันทีเลยนะ11 ศพ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องแอมเนี่ย ยิ่งจบสนิทนะครับเพราะว่าเราพบแล้วว่าแอมนี่เป็นคนสั่งซื้อเอง นะครับจากเดิมเนี่ยเรากำลังหาว่าเอ๊ะไซยาไนด์เนี่ยมันไปอยู่ในมือแอมได้ยังไงนะแต่วันนี้เราพบชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราเชื่อมโยงสำนวนเนี่ยนะครับนะในวันเสาร์เนี่ยนะก็จะเก็บตกรายละเอียดทั้งหมดให้จบให้ได้ในวันเสาร์นี้นะครับนะแล้วจากนั้นในอาทิตย์หน้าเนี่ย เราจะเอามา ประสานกับสำนักงานอัยการนะฮะในเรื่องการเตรียมความพร้อมที่จะส่งสำนวนการสอบสวนอันนี้เฉพาะของแอมนะ15 สำนวน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาไล่ดูในส่วนของ หนึ่งกรมโรงงาน นะครับดำเนินคดีกับโรงงานทั้งหมดผู้ซื้อ trader ทั้งหมดผู้ซื้อทั้งหมดแล้วรวมถึงเจ้าที่รัฐ ของกรมโรงงานว่ามีความผิดหรือไม่นะอีกส่วนหนึ่งก็คือ นัดหารือกับท่านเลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่ง ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการรวบรวมเส้นทางการเงินเรื่องเว็บพนัน นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไล่ทั้งหมดนี้หลังจาก เราปิดคดีของแอมส่งสำนวนแล้วเนี่ยนะก็จะมาเก็บตกพวกนี้ให้หมดนะครับก็คิดว่าจะมีผู้หาเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ในประเด็นแรกที่ท่านระบุว่าแอมเป็นคนไปสั่งซื้อบริษัท ไหนมีความชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
ชัดเจนครับชัดเจนคือวันนี้ ทั้งผู้ซื้อและบริษัทก็มีความเห็นด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีโรงงานและมี trader อีกเยอะนะครับที่จะต้องดำเนินคดีซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว
ซื้อจากอินเทอร์เน็ตใช่ไหมท่าน
ซื้อจากเน็ตครับ
ซื้อมาในห้วงเวลา นั้นน่ะคุณแอมเนี่ยไปใช้มีผู้เสียชีวิต11 ศพใช่ไหมท่าน
ใช่ครับใช่
ช่วงเดือนไหนครับท่าน
โหเดือนจำไม่ได้ในปี เดี๋ยวนะ ปี64ในปี64นะครับพอเข้ามือปุ๊บก็ พออยู่ในมือปั๊บก็ไปเลย11 ศพ นะฮะ
ซึ่งตรงนี้เรามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าเป็นเส้นของไซยาไนด์นะท่าน
เป็นเส้นเงินนะเป็นเส้นเงินในการสั่งซื้อ
นะซึ่งในส่วนของการสรุปสำนวนสัปดาห์หน้าเนี่ยคาดว่าจะมีการสรุปได้ไหม
ครับได้ครับ คือสำนวนเนี่ยในสัปดาห์หน้าวันนี้สำนวนเนี่ยวันนี้ผมก็ให้ขึ้นโครงสำนวนหนึ่งก็เสร็จไป เรียกได้ว่าเกือบ 100% แล้วนะครับวันนี้
ครับ
เมื่อเราสอบไปเราก็จะเห็นว่าขาดพยานนู่นพยานนี่เราก็ต้องมาเติมนะครับนะพอเราสอบไปเราก็จะเห็นว่าขาดนี่ขาดนิดหน่อยเราก็มาเติม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะประสานกับ ท่านอธิบดีอัยการนะครับนะเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการประชุมร่วมกันในการที่จะ ส่งสำนวนการสอบสวน
ครับ
นะครับนะก็ในสัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวผมจะนัดท่านอธิบดีอัยการนะครับนะซึ่งก็ได้กราบเรียนเชิญท่านไปแล้ว
ครับ
นะครับนะ
ส่วนเส้นเงินของคุณแอม78 ล้านเนี่ยไปหาใครบ้างและเข้ามาได้ยังไงครับท่าน
78 ล้านเนี่ยตอนนี้เส้นเงินยังมาไม่ครบนะเดี๋ยวขอให้ครบก่อนเส้นเงินกับบัญชีธนาคารเนี่ยวันนี้ยังมาไม่ครบ
อ่า อ่า
นะครับเดี๋ยวเมื่อครบแล้วเนี่ยคิดว่าในอาทิตย์หน้าก็จะมาครบเฉพาะเรื่องเว็บพนันนะ
ครับ
นะแต่ว่าวันนี้ในส่วนเส้นเงินบัญชีธนาคารเฉพาะคดีแอมเนี่ยนะครับ15 คดีเนี่ยวันนี้มาครบหมดแล้ว
อืม
นะก็เหลือนิดหน่อยนะเหลือเส้นเงินกับบัญชีธนาคารในส่วนเว็บพนัน
ครับมีข่าวว่าจะมีการแจ้งข้อหากับคุณแอมเพิ่มตรงนี้มีข้อมูลใช่ไหมครับท่านคือ
นะครับ ก็มีครับคืออย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เหลือว่ามีข้อหาอะไรบ้างที่ต้องแจ้งเพิ่มนะหรือว่าข้อหาอะไรที่จะต้อง ที่ยังไม่ได้แจ้งนะก็จะรวมทั้งหมดแล้วไปแจ้งในคราวเดียวกัน
อ่า
นะไปแจ้งที่เรือนจำเพราะตัวคุณแอมเขานิ่งอยู่แล้ว
ครับหมายความว่าก่อนจะสรุปสำนวนสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการแจ้ง
นะครับ ต้องแจ้งข้อหาก่อนใช่มีการแจ้งข้อหาก่อนแน่นอน
กับคุณแอม
แน่นอนแน่นอน
นะฮะและในส่วนของคนรอบข้างมีการแจ้งเพิ่มไหมท่าน
คนรอบข้างเรากำลังดูอยู่นิดหนึ่งนะเรากำลังวิเคราะห์อยู่นะวันนี้เราก็พบแล้วว่า
อ่า
มีพยานบางส่วนเนี่ยนะที่ให้การฐานะพยานเนี่ยนะแล้วก็เมื่อเรามาดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ให้การ ยังไม่เป็นตามข้อเท็จจริง
อ่า
นะเมื่อสอบสวนเมื่อมันมาเท่ากันเนี่ยนะครับเราจะเห็นความจริงทั้งหมดแล้วเราจะรู้เลยว่าพยานที่เราเรียกมาสอบก่อนหน้านั้นเนี่ยนะให้การโกหก
ครับ
นะมีบางคนนะแต่ว่าส่วนนี้เดี๋ยวจะเรียกมาคุยใหม่
อืม
นะครับคือ
หมายถึงทางคุณทนายเนี่ยเราจะต้องเรียกมาคุยใหม่เลยนะ
ยังครับตัวคุณนายไม่ต้องนะ
อ่า
คุณนายไม่ต้องแต่ว่าอย่างนี้ถ้าเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเขาจะให้การอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำให้การผู้ต้องหานะไม่มีน้ำหนักนะครับแต่คนที่เป็นพยานที่เราสอบเนี่ยนะพยานแล้วท่านให้การโกหกเนี่ยนะครับซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกมาคุยใหม่
ครับ อืม
แต่ถ้าท่านยังให้การ ที่ท่านไม่ให้การตามความเป็นจริงนะครับนะเมื่อเรามีข้อเท็จจริงอยู่ก็เท่ากับเป็นการให้การเท็จ
อืม
นะครับ
คนใกล้ชิดก็คือคนที่ถูกดำเนินคดีและตั้งข้อหาไปแล้วใช่ไหมที่จะเรียกมาสอบใหม่เนี่ย
ยังไม่ตั้งข้อหาเราสอบเป็นพยาน
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เมื่อเราพบว่าเขาให้การไม่ตรงตามความเป็นจริงเราจะเรียกเขามาสอบใหม่
อืม
นะถ้าท่านยังให้การเท็จอยู่นะเราก็ต้องดำเนินคดี ในความผิดเรื่องให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แล้วคนที่ถูกตั้งข้อหารวมกับคุณแอมไปแล้วเนี่ยจะมีการตั้งข้อหาเพิ่มไหม
เรากำลังวิเคราะห์อยู่นี้นะคืออย่างนี้คือวันนี้ทุกอย่างมันมาหมดแล้วนะผมกำลังให้ชุดทำงานวิเคราะห์อยู่นะครับว่ามีใครที่ผิดอีกไหม
ครับ
นะครับคือวันนี้เนี่ยยังไงผมต้องสกัดออกมาให้ลึกที่สุดนะครับวันนี้กำลังดูอยู่ซึ่งมันเยอะแต่ว่าวันนี้เราดูเหลือน้อยแล้วนะครับนะ
แล้วการที่ทางคุณทนายจะมีการฟ้องร้องตำรวจโดยเฉพาะท่านรองเนี่ยตรงนี้กังวลใจหรือว่า
ก็ไม่ได้กังวลใจนะครับนะก็เหมือนที่ผมเรียนนะฮะตัวทนายเนี่ยเขาทำหน้าที่นะครับเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้หมดนะตั้งแต่ใครก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการฟ้องร้องเนี่ยก็เป็นสิทธิของเขานะครับนะแต่เรา ก็ต้องมี ข้อต่อสู้นะว่าเราทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา